ฉันขอพูดกับเธอตรงๆนะ เลิกยุ่งกับพี่ฉัตรซะ
คะ
คือจะแอบว่าไม่รู้เรื่อง นี่ไง หลักฐาน พี่ฉัตรเป็นแฟนกับฉัน เราสองคนกำลังจะแต่งงานกัน
แล้วคุณมาบอกฉันทำไมคะ
บอกเพื่อให้เธอเลิกหวังอะไรเกินตัวไง เพราะอย่างเธอเนี่ย มันก็เป็นได้แค่ของเล่นแก้เหงาชั่วครั้งชั่วคราวของเขาเท่านั้นแหละ พอเขากลับกรุงเทพ เขาก็ลืมเธอละ
ฉันว่าคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ ฉันกับคุณฉัตรเนี่ยเราเป็นแค่คนที่รู้จักกัน และที่สำคัญฉันมีแฟนแล้ว แล้วฉันก็ไม่นิยมคบซ้อนค่ะ
ก็ไม่แน่หรอก เพราะผู้หญิงบางคนเนี่ย ก็อาจจะชอบมีโลกหลายใบก็ได้
ไม่ใช่ฉันแน่นอน ถ้าหมดธุระแล้วเนี่ยก็เชิญคุณกลับไปได้ละ นั่นไงคะแฟนฉัน
ฉันเตือนเธอด้วยความหวังดีนะ
ผู้หญิงคนนั้น ที่ไปกินข้าวคุณฉัตรบันนี่ เขามาทำไมเหรอเทียน
มาบอกให้เทียนเลิกยุ่งกับคุณฉัตร ถ้าจะบ้าแล้วมั้งน่ะ
ก็ที่คุณมาทำดีกับผม มาให้ความหวังผมทั้งที่คุณมีแฟนอยู่แล้วไง ถ้าไม่ได้มีใจให้กันแล้วจะมาเล่นความรู้สึกของผมแบบนี้ทำไม
ฉันว่าคุณคงเข้าใจอะไรผิดแล้วแหละ ฉันไม่คุยด้วยแล้วนะ
นี่คุณลืมง่ายหรือแกล้งทำเป็นลืมกันแน่คุณเทียน คุณเป็นฝ่ายจูบผมก่อนนะ
หรือว่าเราจะเป็นอัลไซเมอร์เลยจำอะไรไม่ได้ ไม่น่าจะใช่ เฮ้ย ไม่คิดแล้ว นอนดีกว่า
เอาค่อยๆนะเอาก้าว
มึงเดินตรงๆเนี่ยวะไอ้โว
ไป กูอะตรงมึงอะตรงไหม อุ้ย
อุ๊ย เดินดีๆค่ะ นี่ไปไหนกันมาคะเนี่ยทำไมพี่ฉัตรถึงได้เมาขนาดนี้อะคะ
ใครเมาวะ
ใจเย็นเพื่อน
โอ๊ย
โอ้ย อ๋อ ไปกินข้าวกันมานะครับแต่พอดีคุณฉัตรเขาดื่มติดลมไปหน่อย
เมื่อก่อนพี่ฉัตรไม่เห็นเคยเป็นแบบนี้เลยอะ นี่นายกลับไปได้ละเดี๋ยวฉันดูแลพี่ฉัตรเอง พี่ฉัตรคะเดี๋ยวพิมพาไปนอนนะคะ
โอเค ไปแล้วเพื่อน
ไอ้โวต จะไปไหนวะ มึงไม่ต้องไป วันนี้มึงนอนที่นี่กับกูเนี่ยแหละ
เอ้า
มึงรออะไรเนี่ย มึงให้กูนอนตรงนี้หรือไงวะ พากูไปนอนในห้องดิ
ไป กูนะ ไปเดี๋ยวกูพาไปเลยไป
มีใครเชื่อวุฒิอีกหรือไงวะ
ไป เดี๋ยวกูอาบน้ำให้ด้วย ดีไหม
มึงเมาหรือไงวะเนี่ย
สิ่งที่กูต้องถามมึงนะ
เฮ้ย พี่ฉัตรจะใจร้ายกับพิมพ์ถึงไหน ไม่รู้อะ ยังไงพิมพ์ก็จะต้องหาทางเอาพี่ฉัตรมาเป็นของพิมพ์ให้ได้เลยคอยดู ลิตา แกมาได้ยังไงอะ
คุณฉัตรเป็นสามีฉัน ถ้าไม่อยากตาย ก็อย่ามายุ่ง
อย่า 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 โอ๊ย ฝันบ้าเลยวะเนี่ย อะ ค่าจ้างที่เธอพาฉันไปบ้านผู้หญิงคนนั้น
ขอบคุณค่ะ แต่คุณก็ใจดีเกิน เจอตัวมันทำไมไม่ตบสั่งสอนมันสักฉากสองฉากล่ะคะ นังนั่นอ่ะมันสมควรโดนซะให้เข็ด ถ้าเป็นแก้วนะคะ มันโดนกระทืบแน่
มีแต่คนโง่เท่านั้นละจ้ะ ที่ชอบใช้กำลัง ฉันชอบใช้สมอง ไม่ได้ชอบใช้ความรุนแรงแบบเธอ ทีนี้ก็ไปทำตามที่ฉันบอกซะ ถ้าทำสำเร็จ ฉันมีรางวัลให้มากกว่านี้อีก
บอกมาได้เลยค่ะ แก้วทำได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ตายสักกี่ครั้งก็ยังยืนยันว่าฉันรักเธอ ความรักฉันไม่มีวันเปลี่ยนไปฉันให้สัญญา จะเป็นคนนี้